การงานนะครับบอกเลยนะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเดือนนี้นะครับใครที่รออะไรอยู่จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แน่นอนหมอธันย์ส่องดวงให้แล้วนะครับก่อนไปรับชมรับฟังเป็นธรรมเนียมของหมอธันย์ส่องดวงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของหมอธันย์ส่องดวงด้วยนะครับใครกดแล้วขอบคุณมากๆใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์เมื่อฟังจบแล้วนะครับพิมพ์รับคำพยากรณ์กันเข้ามาให้มากๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอธันนะครับคำ คำคอมเมนต์ต่างๆนะเป็นกำลังใจให้หมอธันนะหมอธันอ่านแล้วก็จะมีความสุขนะครับถ้าลูกดวงได้รับคำพยากรณ์ดีๆไปแล้วทำให้การทำงานของเขาดีขึ้นการดำเนินชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันให้เยอะๆเลยนะครับและเดี๋ยวหมอธันจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ได้รับชมรับฟังแน่นอนนะครับหรือใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถไปดูได้ที่โปรไฟล์หมอธันติดต่อเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเรื่องราคาหรือ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะคุยกับหมอธันได้นะสะดวกเวลาไหนก็นัดกันทางแอดมินได้เลยเดี๋ยวมาคุยกันแบบส่วนตัวทุกคำถามเลยนะครับทุกคำถามมีคำตอบกับหมอธันส่องดวงนะครับใครอยากจะถามเรื่องการงานการเงินก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่จำกัดคำถามนะเอาให้หายเคลียร์ให้หายสงสัยไม่เคลียร์ไม่หายสงสัยก็ถามจนได้คำตอบที่เราพอใจนั่นเองนะครับกับหมอธันส่องดวงอ่ะพูดกันมายาวนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าในเรื่องการงานของคนนี้ต้องบอกเลยนะอย่างที่เกริ่นไปนะเป็นการทำงานที่เริ่มต้นที่ดีนะคุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ดีนะใครที่ทำงานมีฐานะมั่นคงอยู่แล้วการงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะได้ลุยงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะจะมีอะไรเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆแน่นอนในเดือนนี้นะครับจะเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ของเราเลยนะแต่ว่าเป็นงานที่ไม่ได้ง่ายทีเดียวนะแต่เราก็สามารถทำไปได้นะถือว่าการงานประสบความสำเร็จนะแล้วคุณก็จะมีความมั่นใจในเดือนนี้สูงอยู่พอเดียวนะพูดง่ายคือมีไฟในการทำงานนั่นเองในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ บางท่านอาจจะชอบนะกับการที่ต้องทำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยมีอะไรท้าทายเข้ามาให้ทำอีกแล้วนะบางท่านอาจจะไม่ชอบแต่ก็ต้องเลี่ยงไม่ได้นะในเดือนนี้ต้องเจออะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ใหม่เลยทีเดียวนะที่สำคัญอาจจะเป็นเดือนที่ร้อนทีเดียวนะสำหรับคนวันคนวันเสาร์นะอาจจะต้องออกแดดออกอะไรหน่อยนะสำหรับโปรเจกต์นี้นะต้องเดินทางโดนแดดโดนอะไรแน่นอนนะในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยแบบแบบเหงื่อตกอะ <laughs> แบบว่าแล้วเหงื่อตกนะแต่ได้เงินดีนะอ่างานดีเงินก็ดีไปด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครที่รองานแน่นอนนะได้เดือนเดือนนี้จะได้งานแน่นอนนะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหมอธันบอกแล้วไงคนวันคนวันเสาร์ในเดือนนี้นะอ่าไม่ว่าจะเป็นคนมีงานอยู่แล้วคนทำบริษัทอยู่แล้วหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นคนที่ว่างงานรองงานหรือเพิ่งจบใหม่นะในเดือนนี้จะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาให้คุณได้ โชว์ผลมือ โชว์ฝีมือแน่นอนนะ <laughs> โชว์ฝีมือนะอ่าแล้วก็ได้งานตามที่เราต้องการด้วยนะแต่เริ่มต้นงานเหนื่อยหน่อยนะอ่าเหนื่อยหน่อยนะครับร้อนหน่อยนะก็ทนไปแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆจะดีขึ้นแน่นอนเพราะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับคนวันอาทิตย์แน่นอนการลงทุนใหม่ที่ดีนะอ่ามีการลงทุนมีการซื้อขายอะไรก็จะเป็นการทำงานที่ดีนะถึงการเจรจาต่อรองจะเหนื่อยหน่อยยากหน่อยนะแต่ก็จะสำเร็จแน่นอนมาทันส่องดวงให้แล้ว
ว้าว
การเงินคนวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครเกิดวันเสาร์อย่าเลื่อนหายไปไหนนะครับนะมาฟังไปพร้อมๆกันกับหมอธันย์ส่องดวงนะครับ เรื่องการเงินของคนวันเสาร์บอกไว้ก่อนนะครับใครค้าขายใครทำธุรกิจมีโอกาสเฮงแน่นอนในเดือนพฤศจิกายนในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีหกเจ็ดนี้นะครับ ก่อนไปรับฟังนะครับธรรมเนียมของหมอธันคือต้องฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอธันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครกดแล้วขอบคุณมากๆใครยังไม่กดอย่ารอช้านะครับไม่ต้องรอนะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆนะครับเพราะหมอธันทำคลิปแบบนี้ดีๆออกมาในทุกเดือนนะครับนะทุกเดือนคุณจะได้รับคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าในการกดติดตามนะครับใครที่ฟังเรื่องพยากรณ์เหล่านี้แล้วอยากจะดูต่ออยากจะดูเป็นการส่วนตัวกับหมอธันสามารถไปดูที่โปรไฟล์ของหมอธันได้เลยนะสามารถกดเข้ามาที่โปรไฟล์หมอธันแล้วดูรายละเอียดในการติดต่อได้เลยนะครับกับหมอธันส่องดวงเดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบคำถามทุกอย่างให้นะครับหลังจากที่รู้จักกับแอดมินแล้วก็จะนัดเวลากันนะครับทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มสะดวกเวลาไหนนัดกับแอดมินได้เลยนะครับ
ว้าว
อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องการเงินนะครับอย่างที่หมอธันบอกของการเงินถือว่าดีนะใครที่ทำธุรกิจหรือค้าขายหรือเจรจาต่อรองในเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่จะได้รับความสำเร็จมานะครับในเรื่องการเงินจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะอ่าโชคลาภจากการทำงานนะครับจะได้มีการต่อรองอะไรก็จะเหมือนจะไม่ได้แต่ก็ได้มานั่นเองนะครับเขาเรียกว่าโชคลาภจากการงานนะครับอ่าการเงินนั่นเองนะครับคือหมุนได้หมุนดีค้าขายดีมีกำไรนั่นเองนะครับในเดือนนี้นะครับส่วนพนักงานเงินเดือนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าในเดือนนี้คุณก็จะมีอะไรจ็อบอะไรดีๆเข้ามาทำให้มีการเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนจากการพูดคุยนะอ่าการเงินของเราจะดีมันเกิดจากการพูดคุยนะในเดือนนี้สำหรับคนวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นพูดเยอะๆนะครับพูดเยอะๆสื่อสารเยอะๆจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินทำให้การเงินของเรามีโฟลการเงินเข้ามาดีๆเข้ามาทำให้เงินสามารถไหลเข้ามาหาเราได้นั่นเองนะครับการเจรจาถือว่าดีนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยการสื่อสารหรือการเจรจาต่อรองแล้วนะครับคนวันเสาร์นั้นในเดือนนี้ถือว่าสำเร็จนะทุกจ็อบทุกงานสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปคุยในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆไปคุยในเรื่องของการกู้ยืมต่างๆก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีด้วยนะครับได้รับความร่วมมือที่ดีแล้วก็สำเร็จกลับมาได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นโปรไฟล์เป็นโปรเจกต์งานของเราในปลายปีโดยทำให้ผู้ใหญ่เขาชอบทำให้ผู้ใหญ่เขาโอเคนะงานสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีการเงินก็จะดีไปด้วยนั่นเองนะครับ ถามว่าในเดือนนี้ต้องระวังอะไรเรื่องการเงินไหม อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนะการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางอาจจะอาจจะต้องบริหารและจัดการให้ดีนะครับเพราะเดือนนี้คุณจะมีการเดินทางเยอะนะในเรื่องของการเงินหรือการเจรจาเจรจาต่อรองนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนิดนึงถ้าประหยัดได้ก็จะดีทำให้การเงินของเราดีมีสภาพคล่องนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็มีอยู่เรื่องเดียวที่ต้องระวังในเรื่องของการเงินนะครับเพราะในเดือนนี้คุณก็จะรู้จักการใช้จ่ายเงินดีอยู่พอสมควรแต่อาจจะมีการเดินทางเยอะและเผลอใช้เยอะนะไปกันหมดกับการเดินทางการค่าใช้จ่าย ต่างๆที่อาจจะมองไม่เห็นคิดไม่ถึงทำให้การเงินที่ควรจะได้เต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดลงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเงินถือว่าดีทีเดียวนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คนเกิดวันเสาร์อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับวันนี้หมอธันย์ส่องดวงมาส่องดวงความรักของคนวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขอบอกไว้ก่อนเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์อย่างแรงกับเพศตรงข้ามส่วนเสน่ห์จะเป็นยังไงหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับก่อนจะไปนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับแน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรียบร้อยนะครับนะใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากๆนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับหรือฟังแล้วดูแล้วชอบพอก็แชร์ไปให้คนที่เกิดวันเสาร์ดูด้วยก็ได้นะครับที่เป็นเพื่อนที่เป็นแฟนหรือคนรู้จักนะแชร์ให้เขาได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันกับหมอธันย์ส่องดวงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากที่กดติดตามแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะจะมีเรื่องให้คุณได้คบได้คิดกันนิดหน่อยกับเรื่องความรักนะครับแต่ไม่เยอะนะครับไม่วุ่นวายจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่แล้วนะครับบอกไว้ก่อนว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆในเดือนนี้นะครับนะ <laughs> ถามว่ามาจากอะไรมาจากความสามารถของเราในเดือนนี้นะเราจะโดดเด่นในเรื่องการงานหรือการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังของหมอธันย์ได้ในช่องหมอธันย์ส่องดวงนะครับไปดูกันได้ในเรื่องการงานการเงินของคนวันเสาร์นะครับนั่นแหละทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นมานะครับคนที่เขาดูผลงานของคุณแล้วแล้วเขาชอบแล้วเขาติดใจเขาก็มีความรู้สึกประทับใจนะอยากรู้จักอยากเข้ามาคุยนั่นเองนะครับทำให้ คุณอาจจะรู้สึกกดดันนะครับกดดันจากใครคนข้างหลังเนี่ยครับ <laughs> เพราะเรามีคู่แล้วมีครอบครัวนะคนข้างหลังจะมาคอยกดดันเรานั่นเองทำให้ความรักในเดือนนี้อาจจะ รู้สึกถึงความกดดันอยู่นะรังสีอำมหิตมันเริ่มก่อตัวอยู่ด้านหลังเรานั่นเองนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันช่วยไม่ได้นะอ่ามันเป็นเสน่ห์โดยธรรมชาติของคนวันเสาร์เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อยๆบริหารเสน่ห์กันไปหรือว่าค่อย ห่างๆออกมานะคบกันแบบเว้นระยะห่างนิดนึงเขาปลื้มในความสามารถปลื้มในความเก่งของเราก็ให้เขาปลื้มไปนะครับแต่อย่าเกินเลยไปกว่านั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยว อะไรมันจะบานปลายไปมากกว่านั้นนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะมีความง้องอนกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะตามความเหมาะสมในเดือนนี้ไม่ถึงขนาดรุนแรงหรือขั้นเลิกรากันไปนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ยังไงใช้ในการติดต่อประสานงานนั่นเองนะครับเขาประทับใจเขาชอบเรานะเราก็ใช้ความจริงใจของเราการทำงานของเราไปแลกกับที่เขาเชื่อใจเรานั่นเองก็ทำให้การงานและการเงินดีเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับนี่คือข้อดีของการที่เดือนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องความรักนั่นเองนะครับส่วนคนที่โสดล่ะเป็นยังไงคนที่โสดจะปวดหัวด้วยหรือเปล่านะอ่า ไม่ถึงขนาดปวดหัวนะครับแต่ว่ามีคนเข้ามาให้เลือกนะเออคนวันเสาร์น่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเลยนะในเดือนนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณมีเสน่ห์นั่นเองนะครับในเรื่องต่างๆอย่างที่หมอธันย์กล่าวไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้เลือกให้ดีนะเพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่ใช่นะคนที่เข้ามานะอ่าค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้กันไปนะมีเข้ามาให้เลือกมีเข้ามาให้สนใจแน่นอนครับคนที่โสดอยู่นะครับค่อยๆเลือกค่อยๆดูไปนะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอนอย่าเพิ่งใจร้อนกระโดดเข้าไปเลยนะอ่าเรื่องความรักต้องใจเย็นๆนะครับศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วสิ่งดีๆจะมาหาเราแน่นอนบริหารเสน่ห์ดีๆรับรองเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปความโสดจะหายไปแน่นอนเพราะเดือนนี้คุณเสน่ห์แรงนั่นเองนะครับนั่นก็คือความรักของคนวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคำพยากรณ์นี้คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆฝากกดแชร์กดโพสต์ไปเรื่อยๆให้หมอธันย์เป็นกำลังใจให้หมอธันย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวสามารถติดต่อหมอธันย์ได้ที่โปรไฟล์หมอธันย์เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับสามารถติดต่อได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มทุกวันสะดวกเวลาไหนนัดแนะกับแอดมินได้เลยหมอธันย์ส่องดวงให้แบบละเอียดเลยนะครับ ไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเพราะเป็นปีใหม่แล้วนะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ปีใหม่ดิเป็นเดือนสุดท้ายนะเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับอ่าของสุดท้ายนั่นเองของปีหกเจ็ดนะครับปีที่เหนื่อยกันมาเยอะพอสมควรนะในที่สุดก็ถึงช่วงสุดท้ายของปีแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าคนเกิดในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ด้วยคลิปนี้สวัสดีครับกับหมอธันย์ส่องดวง